วันนี้เราจะมาพบกับผู้รอดชีวิตของเกม Zombicide กับกล่องเสริมที่มีชื่อว่า Presidential Box สำหรับผู้รอดชีวิตคนแรกคืออับราฮัม ลินคอล์นประวัติคร่าวๆคือ เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานาธิบดีในปี 1860 นับเป็นประธานาธิบดีคนที่ 16 ของสหรัฐอเมริกา และในปัจจุบันได้รับการยอมรับว่าเป็นบุคคลทางการเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งของโลก เขาได้รับการยกย่องเป็นต้นแบบของการเลิกทาส ขณะในช่วงการดำรงตำแหน่ง เขาต้องเผชิญกับสงครามกลางเมือง ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ปี 1860 ถึง 1864 กินเวลาทั้งหมด 4 ปี และเขาเป็นคนที่ทำให้สงครามยุติลง ภายหลังการสิ้นสุดสงครามกลับกลายเป็นว่าเขาถูกลอบสังหารในปี 1865 และนี่คือประวัติคร่าวๆ เอาละกลับไปที่เกมกัน เราจะมาเริ่มอธิบายความสามารถของเขากันเลย เขาจะมีพลังชีวิตเริ่มต้นที่ 3 หน่วย โดยความสามารถติดตัวเริ่มต้น จะอยู่ที่อะดรีนาลีนแถบสีฟ้า เพื่อนๆจะได้รับบวก1 free combat action ความสามารถของ skill นี้คือ เพื่อนๆจะได้รับ action ในการต่อสู้เพิ่มอีก1ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นระยะประชิดหรือระยะไกลก็ตาม ต่อมาอะดรีนาลีนแถบสีเหลือง จะได้รับบวก1 action ทำให้เพื่อนๆได้รับ action เพิ่ม1 action ต่อมาอะดรีนาลีนแถบสีส้ม เพื่อนๆจะต้องเลือก skill ระหว่าง Blitz กับ Hit and Run เกมกระดานจะอธิบายความสามารถของแต่ละ skill ดังนี้ Blitz ความสามารถของ skill นี้คือ เพื่อนๆจะใช้ skill นี้ได้ 1 ครั้งต่อ 1 รอบการเล่น เมื่อใช้ skill นี้แล้วจะทำให้เคลื่อนที่ไปได้สูงสุด 2 ช่อง โดยจะพุ่งไปยังโซนที่ซอมบี้ยืนอยู่ แต่ระยะช่องการเคลื่อนที่จะถูกกำหนดด้วยระยะยิงของอาวุธที่ถืออยู่ จากนั้นจะได้รับ action ฟรีๆอีก 1 action Hit and Run ความสามารถของ skill นี้คือ ถ้าเพื่อนๆกำจัดซอมบี้สำเร็จจะด้วยอาวุธระยะใกล้ หรืออาวุธระยะไกล จะได้รับบวก1 free move action คือเคลื่อนย้ายได้ฟรี 1 ครั้ง ครั้งละ 1 ช่อง แต่ถ้าช่องที่กำจัดซอมบี้ยังมีซอมบี้ยืนอยู่ จะเคลื่อนย้ายไม่ได้ อะดรีนาลีนแถบสีแดง เพื่อนๆต้องเลือก1ใน 3 skill ที่เขามีในอะดรีนาลีนแถบนี้จะมี skill ดังนี้ บวก1 Dice Combat บวก1 To Dice Roll Melee บวก1 To Dice Roll Range เกมกระดานจะอธิบายความสามารถของแต่ละ skill ดังนี้ บวก1 Dice Combat ความสามารถของ skill นี้คือ เพื่อนๆจะได้รับลูกเต๋าเพิ่มอีก 1 ลูก เมื่อทำการโจมตีด้วยอาวุธมือเดียว หรืออาวุธคู่ไม่ว่าเป็นอาวุธระยะใกล้ หรืออาวุธระยะไกลก็ตาม จะได้รับลูกเต๋าเพิ่มเติมมือละ 1 ลูก +1 To Dice Roll Melee ความสามารถของ skill นี้คือ เมื่อเพื่อนๆทอยลูกเต๋าโจมตีด้วยอาวุธระยะใกล้จะได้รับเพิ่มอีก 1 แต้มจากหน้าเต๋าที่ทอยได้ ตัวอย่างเช่น เพื่อนๆทอยได้ 3 ก็จะกลายเป็น 4 นั่นเอง +1 To Dice Roll Range ความสามารถของ skill นี้คือ เพื่อนทอยลูกเต๋าโจมตีด้วยอาวุธระยะไกลจะได้รับเพิ่มอีก 1 แต้มจากหน้าเต๋าที่ทอยได้ ตัวอย่างเช่น เพื่อนๆทอยได้ 2 ก็จะกลายเป็น 3 นั่นเอง และจะมี skill พิเศษที่ชื่อว่า Red Button หรือปุ่มมหาปลัย ความสามารถของ skill นี้คือ สามารถทำลายช่องได้ 1 ช่องในระยะมองเห็นไกลขนาดไหนก็ได้ เสมือนใช้โมโลโทฟหรือระเบิดเพลิงนั่นเอง นี่คือประวัติคร่าวๆ และความสามารถของอับราฮัม ลินคอล์นหากเพื่อนๆอยากให้เราทำผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้เลย